องสาว เฮ้เฮ้ บรรยากาศแข่งกีฬาแบบนี้นะคะเราก็ต้องมีร้องเพลงประกอบแน่นอน Work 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 work
ฝั่งนู้นอย่าน้อยใจนะคะกำลังมาค่ะ
ฝั่งนี้
It's time for Africa.
อย่าเพิ่งหยุดนะคะอย่าเพิ่งหยุด โอ้ยวันนี้นะคะก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาร้องเพลงในงานดีๆแบบนี้ที่แบบทำให้ทุกคนมีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าการยืนเต้นและยืนกรี๊ดบนสแตนแบบนี้นะคะอ่าอยากจะทราบว่าวันนี้ก็คงก็คาดว่าน่าจะ burn กันไปหลายแคลอรี่แล้วอะเนาะแต่ว่า ยังพอหรือยังคะเต้น dance dance กันพอยังอะคะ อุ้ยเสียงเบายังพอเลยใช่ไหมกับบ้าง ยังยังไม่ เอาอีกใช่ไหม อยากจะถามว่าถ้าเราตอบถ้าเราถามว่า ชอบไหม ถ้าเราตอบว่าชอบไหมต้องตอบว่าชอบนะ โอเคนะสัญญานะว่าจะตอบว่าชอบนะคะ ไปจัดไป ระหว่างที่เรารอเพลงนะคะตามมาแล้ว อย่าเพิ่งหยุดเต้นนะคะยังมีสาวลูกทุ่งสวยอีกหนึ่งคนมารออยู่ ชอบนะ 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 ว่าไงจะชอบนะ ชอบนะ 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 รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบนะชอบนะ แบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบนะชอบนะชอบนะถ้าชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวนะเรื่องรักของรักรอรักกันชอบกันไม่ต้องแต่งเรื่องตราให้รักจริงๆหรอกจ้ากลัวจะไม่ กลัวจะหลอกหลอกลิงให้ดูทางวาจาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบไหม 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 ชอบไหมชอบไหมคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบนะชอบนะสามสี่ยี่สี่สิบห้าสูงร้อยกว่าชอบนะชอบนะ ชอบนะสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองก็ต้องภาวะ ส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงจังจะหาว่าไม่จริง ไม่ได้ใจโคลนนิ่งเอาไว้อ้างถึงลูกตาแล้วชอบเลยนะ ไม่ละละลารักเธอ ถ้าชอบมาเถอะให้ฉันเพลินขึ้นมา ชอบไหม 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 ชอบนะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหมส่วนสัดตัวของแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สิบห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองว่าต้องว่า ส่วนเป็นตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงจังจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้างถึงลือตา ถ้าชอบไม่มา ไม่ละลารักเธอ ถ้าชอบมาเถอะให้ฉันเพลินขึ้นมา ชอบไหม ทางนู้นว่าไงทางนู้นว่าไง รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหมส่วนสัดอวบอันแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่ห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหม โอ้สุดฤทธิ์มากเลยนะคะฝั่งนู้น อย่าได้ยอมกันค่ะคุณพี่คะใส่อีกค่ะใส่อีก ชอบไหม ขอบคุณค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะเพราะว่าเราจะมีเพลงสนุกสนุกมาอีกตั้งสองเพลงจากน้องสาวเสียงสวยเสียงหวานเจี๊ยบ เป็นสาวที่ร้องลูกทุ่งได้เพราะที่สุดใน เอ เอฟ ไปพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะน้องหนิมแม่ผ้าค่ะ